ไงฮะ
หมายถึงอะไรอะคะ
อ๋อ
เราอยากคุยเรื่องอะไรก่อน ตอบอ่ะตอบก็แปลเรื่องอะไรก่อนลูก ตอบก็เอา
<laughs> ได้หมดเลยฮะ
อ่าไม่งั้นคุยเรื่องซีรีส์ก่อนเป็นไงบ้าง feedback
feedback ก็กระแสดีขึ้น เรื่อยๆเลยครับแบบทุกอี
ทุก อี พีเลยใช่ครับ
พี
อย่าง อี พี ล่าสุดก็เจ็ดล้าน ว้าว
ยอดเทรนแบบว่าโหทุกคนแบบ
โหดมาก
สู้มากแบบนิวอะไรนะ
High New ใช่ไหม
ไอ้
นิวไฮ
ไอ้
อ่ะ take สองอ่ะเป็นไงบ้างกระแสเป็นไงนะเมื่อกี้
กระแสก็ดีเลยครับผมได้แบบว่าแบบล่าสุดนี่คือแบบเจ็ดล้านได้แบบเป็นแบบ
สุดละ
High New เลย
เออ
ใช่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างเราทำเกินหน้าพ่อครู คือศิษย์ไปก่อนอาจารย์อาจารย์ยังไม่มาแต่ศิษย์ไปก่อน
อะไร
ไปไหนอะครับผม
สิ
รีบกว่าแม้จะเป็นห้องเก็บของแต่เราเริ่มก่อนอาจารย์
ไม่มีนะครับเราเข้า
หลักฐานมันอยู่มันอยู่ในเอ็ก
เอาหลักหลักฐานมันมีเหรอฮะ
เราต้องเปิดไหมอะหลักฐานเนี่ย
เออ
อาจจะไม่อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้
เป็นไงบ้างคือฮามาก
อาจจะไม่เปิดดีกว่า
จริงเราก็ เรา insert เหรอ ก็จริงๆเรา มันก็ไม่ได้รีบหรอกครับแต่ว่ามันเราระลึกชาติได้พอดี
อ๋ออยู่ดีก็เราลึกขึ้นมา
เรา เราระลึกได้พอดี
ไม่มันมันอยู่ที่จังหวะ
จังหวะมันแบบมัน timing พอดีตอนนั้นว่าแบบ
เออ
ยังไงดีนะสองคนด้วยอะไรกันนะครับ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าสถานที่มันไม่น่าเอื้อแต่ว่าเราก็เราก็ไปได้
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าแบบโหแคบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
มันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น
<laughs> จ้า
ก็อย่างน้อยก็วางเตียงได้
มัน เล่าให้พี่ฟังนี้มันเป็นยังไงบ้างในฉากซีนนั้นน่ะการถ่ายทำเป็นยังไง
การถ่ายทำการถ่ายทำก็จริงๆการถ่ายทำก็ก็เป็นไปได้ราบรื่น
ราบรื่นครับ
ราบรื่นจริงๆก็คือทุกอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือแบบมันถูกการบีบมาหมดแล้วถูกการออกออกแบบมามาหมดแล้วจริงๆครับก็
ใช่
เป็นเป็นอีกซีนที่เรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากๆทั้งทั้งเราด้วยและทางทีมงานด้วยว่าอยากให้ภาพที่ออกมาทั้งหมดมันออกมาสวยออก
อืม
แบบว่าดูแล้วมันเป็นแบบศิลปะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่ว่าเราดูแล้วก็ก็ออกมาตามที่เราแบบตั้งใจจริง
แปลว่าในฉากคือผู้กำกับก็ต้องมาคุยกับเราว่า
ๆใช่ใช่
ดีไซน์ไม่ไม่ใช่ว่าดีไซน์ออกมาแบบไหน
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ก็ออก
เรามีเสนอ
<laughs> อะไรนะฮะ
ถ้าเขาต้องคุยกับเราอยู่แล้วเพราะมันในฉากมีเราแค่สองคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าดีไซน์ออก
<laughs>
เออเขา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 บีบมายังไง
มาแบบไหน
ก็
เอ็น ซี ของเราของคู่เราเนี่ย
ของเราใช่ไหมครับก็ด้วยตัวตัวเราที่เป็นแบบ หนุ่มเนิร์ดมากๆที่แบบมันไม่ไม่เคยมันก็อาจจะแบบ จะมีความเขินมันจะมีอาจจะเป็นซีนหนึ่งที่แบบทุกคนน่าจะสังเกตเห็นที่แบบเราแบบ
อ่า
เขา
อะไร
<laughs> เราพูดอะไรได้บ้างเนี่ยเราก็เหมือนมันเขินนะแล้วเขาก็เหมือนดึงมือเราออกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออไว้ใจเราเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะใช่เราก็ก็ทำตามที่เขาแบบบีมาทุกอย่าง
ใครใครเขินกว่ากัน
เราเขินเราเขินกว่าเราเขินกว่า
ใน character เราเขินแต่ดูเราเหมือนเราพร้อมในเรื่องใน
เราเราใช่
character
หมายถึงเฟิร์สเหรอ
เออเฟิร์สหมายถึงว่า character ไม่ได้ยังเฟิร์สยังไม่พร้อมเป็นไงบ้างกับซีนนี้
อ๋อ character เหรอฮะ
เออเขาบีบยังไงว่าใน เอ็น ซี อันเนี้ย
ก็บีบแบบว่า แบบ ประมาณนี้
ประมาณไหนแล้วลูก
แบบว่าภาพรวม
ประมาณไหนประมาณเขาอยากให้ character เราแบบไหน
เพราะเหมือนว่าในช่วงแรกเฟิร์สจะต้องเป็นคน
อ่าตอนนั้นเป็นยังไง
นำไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนเขาบอกว่าเจดก็แบบพอทำเป็นบ้างแต่ก็ครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ผมก็ยังงงอยู่จนถึงตอนนี้
เออ
ใช่ใช่แต่จะมีความกล้ามากกว่าตัวของชันวีทอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็เรียกว่าแบบไทม์ไลน์แบบแตกแตนมากวันนั้นเออเราเป็นยังไงบ้างเราอ่าน
มุ้ย
feedback แล้วเราแบบรู้สึกยังไงเขินหรือยังไงบ้าง
ก็หลังจากอ่านก็จริงๆ จริงเขินนั่นเองไม่ได้อ่ะเขินตั้งแต่ดูเพราะว่า
เกิด
อี พี เจ็ดเราดูกับแบบพี่ๆทุกคนในแบบในฮอลล์ใช่แล้วแบบ
ในโรงใช่
คือขาผมไม่ติดพื้นเลยอะผมแบบว่าใช่เขินเขินมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบทุกคนชอบชอบซีนนั้นจริง
ได้เข้าไปดูไหมคะหมายถึงที่แฟนๆเขาแท็กมา
ๆดูฮะผมดูผมดู
ส่วนมากเขาจะแท็กฉากไหน
<laughs> อี พี เจ็ดใช่ไหมหมายถึง
เออโม moment ไหนเขาอยากจะ moment ไหน
อี พี ไหนที่ส่วนใหญ่เขาแท็กมาหาเรา
อ๋อนั่นไง moment นั่นไง
ส่วนใหญ่ก็ซีนหนึ่งที่แบบทุกคนแท็กมาบ่อยเลยก็คือซีนเต้นหน้าฮ้าน
อ่า
เพราะว่าแบบมีเพลงเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่กับ กับซีนในห้องเก็บของด้วยอะไรเงี้ยก็หลายๆซีนจริงๆเขาแท็กมาหมดแหละ
ใช่
ครับ
อ่ะพี่ถาม
ภาพรวม
โค้ชว่าคิดว่าในห้องเก็บของมันเป็นอุปสรรคมั้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านอกจากของมันเต็มมันร้อนหรือว่ามันยังไงมั้ยตอนถ่าย
มันยุงครับ
ยุง
หลักๆเลยคือยุงแล้วแบบว่าเราถ่ายไปอย่างสมมุติเราถ่าย
อ่า
cut แรกเสร็จ cut ต่อมาแขนเราแดงแล้ว
อ่า
เนี่ยฮะเราก็ต้องมาคอยกบเงี้ยครับ
แดงเพราะว่ายุง
ใช่ครับ
เออและอะไรต่อแล้วมันมันต้อง improvise มันหรือว่ายังไงคุยกันยังไง
ไม่ไม่ไม่มีเลยครับคือคือเล่นตามที่แบบ
อ่าเล่น ก็ตามบท
ใช่ตามบทเลยใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขินกันเอง
ครับ
เอา
เขินกันเองพี่งงไปหมดแล้ว
แต่ก็แต่ก็แบบว่ามีเสียงเสียงแบบชื่นชมเราสองคนเยอะมาก
เออ
ขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณ
เออ
ครับผม
มากครับ
ในเรื่องนี้เนาะ
เราดูกี่รอบ
อืม
uncut
ผมไม่ดูเลย
ทำไมอ่ะ
ผมดูแค่ในโรงกับพี่ๆมันเขินดูแค่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ตอน
ซีนอื่น
ไม่เขาดูไม่ไหว
ดูไม่ไหวคือยังไง
จริงเหรอ
คือแบบปกติอะถ้าเป็น อี พี อื่นอะเขาจะดูหลายรอบเขาจะแบบเขาชอบดูอะไรเงี้ยดูหลายรอบแต่พอ อี พี นั้นเขาบอกเขาบอกผมว่าเขาไม่กล้าดู ไม่
มันเป็นยังไงลง
มันเขิน
มันเขินตรงไหนมันเขินตรงไหน
มันเขินมาก
มันเขินทุกตรง
เขิน
เออ
เออครับ
แล้วต้นดูกี่รอบ
นั่นเหรอนั่นก็ กลับมาดูคืนนั้นเลยอีกรอบหนึ่งมาเก็บ
อ่า
detail ว่าแบบเอ้ยมันมี detail ตรงไหนที่เราพลาดไปหรือเราหลุดไปที่แบบไม่ได้โฟกัสหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นที่ดูในฮอลล์มันแบบเสียงกรี๊ดค่อนข้างดังอะไรเงี้ยกลับมาฟังเพลงที่ออกไปกลับมาดูซีน detail เล็กๆน้อยๆว่าแบบซีนท้ายกระบะเป็นยังไงซีนในห้องเก็บของแบบมีอะไรที่แบบ อ่าเราเล่นไปแล้วแล้วแบบเออเราเราชอบตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะเรื่องเพลงเนาะแต่หลายคนแบบว่าได้ยินมันนิดนึงแหละ
ฮะ
แล้วเสร็จแล้วแบบเหมือนทุกคนรอคอยเออยังไงซิพี่เติ้ลทำไมมันถึงแบบยังไม่ออกมา
ฮะ จริงๆจริงๆอ่าที่ทุกคนได้ฟังไปในในในซีรีส์ก็คือจะเป็น วันวันนั้นนะครับที่ไปอัดคือเสียงเราอะมันไม่ได้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาก็เลยแบบ อ่าเขาก็เลยบอกว่าให้เอาเนี้ยไปใช้ก่อนในซีรีส์เพราะว่าอยากให้เพลงเราออกแล้วในในฉากนั้นแต่ว่าตอนที่ไปอัดอะครับคือเสียงยังไม่พร้อมก็เลยแบบยังไม่ได้อัดทั้งเพลงแต่ตอนเนี้ยคือไปอัดใหม่แล้วเต็มๆทั้งเพลงแล้วก็จริงๆอีกไม่นานหรอกทุกคนกันนะ
พร้อมปล่อยเลยพรุ่งนี้ปล่อยเลย
อาจจะยังเพราะว่าล่าสุดนี้เพลงฮาริส กำลังจะปล่อยใช่ก็เลยแบบอาจจะต้องเว้นไปนิดนึงใช่ครับ
ซึ่งหลายคนก็ค่อนข้างจะดราม่านิดนึงพี่เติ้ลได้ไปเห็นข้อความไหมคะเออหลายคน
ดราม่าเรื่องอะไรนะฮะ
ว่าทำไมเพลงไม่มา
ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ทำไมเพลงไม่ออกสักท
อ่า อ่าอ๋อจริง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 ใกล้แล้วล่ะครับเพราะว่าจริงๆก็คือเราก็อยากทำให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดเพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่แบบทั้งทีมงานด้วยทั้งตัวเราด้วยตั้งใจที่อยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบฟังเพลงนี้แบบที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่ที่ดีที่สุดใช่ก็จริงๆก็ตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกไม่นานจริงๆนะว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ฟังได้ฟังจริงๆพูด
ี ได้ฟังยังคะเฟิร์สได้ฟังยัง
ฟังแค่ท่อนฮุกครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
พี่เต้ยไม่ให้ฟังแล้วพี่เต้ยบอกว่ารอฟังทีเดียว
พี่เติ้ลไม่ให้ฟัง
ใช่
พี่เติ้ลขี้โกงเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้น้องฟัง
เรารอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
รอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ถ้าต้นตกลงผมไม่ได้ฟัง
<laughs> ฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้วฟังหลายวันมากแล้วน่าจะเป็น week แล้วนะคิดว่า
งั้นก็รอเอ่อเพลงของเฟิร์สได้เลย
ฮะ อ่า
สี่ อี พี
เหลืออีกสี่ อี พี จะมาใน อี พี ไหน
เออ
อาจจะเป็นสิบสาม
สิบสามเลยแล้วสิบสี่ก็คือเป็นเพลง
ใช่ครับผม เป็นเพลงคู่
อ่ะที่เขากำลังติดติดกันว่าจะมีต่อหรือเปล่าก็คือเฟิร์สบอกแล้วว่ามีแน่ๆจะไม่จบที่
อะไรนะฮะ
อี พีสิบสองจะมีสิบสามสิบสี่
<laughs>
มีสิบสามสิบสี่
เปิดพูดไปเรื่อยนะเอาดี
อ่ะแสดงว่าเราก็ตั้งตารอได้ใช่ไหม
ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่ายังไม่
แสดงว่าที่เราเห็นในห้องเก็บของนั่นคือแค่เริ่ม
อันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เลยอันนี้เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
การโกหกที่ตาพูดนี้พี่ว่ามันไม่ได้ลูก
<laughs>
พี่เติ้ลเราถ่ายจบเอ้ยเราถ่ายไปแล้วยังไม่จบนะเถอะ
เออ อ่ะ เฟิร์สมันเฟิร์สไม่มีอีกไหมหลังจากนี้ไป
อ่า
พี่จะเชื่อเฟิร์ส
ต้องจับตามองฉากไหนหรือว่า อี พี ไหน
เท่าที่ผมอันนี้เนี่ยเท่าที่ผมเดานะผมว่า
<laughs>
อี พี เก้าเนี่ยเป็น อี พี ที่น่าจับตามอง
อ่า
จับยังไงพี่ได้ตั้งตารอ
เพราะว่าเป็น อี พี ที่ทุกคนอาจจะต้องเสียน้ำตาของจริงอันนี้
อืม spoil ได้ไหมนิดๆหน่อยๆว่ามันยังไง
ใช่
คือผมพูดได้แค่สองคำเท่านั้น
ว่า
ว่า
สระบัว
ว่าอะไร
อ่ะอ่ะแล้วพี่เติ้ลเห็นด้วยกับน้องเห็นด้วยกับเขาไหมว่า
ผมผมคิดว่านะ อี พี เก้าหวานหวานเลย
อ่าสระบัวเติมน้ำตาล
ไปถึงคู่เรา
<laughs> ตัดขาเลย
เออ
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 ไปถึงคู่เราก็คือจะไม่ได้แบบแค่จับมือแล้ว
จับอย่างอื่นเหรอ
จะหวานแล้วจะหวานแล้วใช่ไหมไปถึงจะหวานแล้ว
<laughs> ไม่เรา เราสุดท้ายเราแบบต่อให้เราจะหวานกับเขาแค่ไหนสุดท้ายเราก็เป็นได้แค่เพื่อนอยู่ดี
อ๋อ
เห็นมะเห็นมีมนี้ที่มาตัดมะ
ใช่
มาตัดมาอยู่นั่นน่ะเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่เพื่อน
ก็เรื่องจริงผมผมพูดเรื่องจริงแล้ว
หมายถึงเรื่องจริงในซีรีส์หรือว่าในเรื่องจริงในชีวิต
<laughs> ในซีรีส์ในซีรีส์
เออ
ในซีรีส์
อ่ะแล้วในชีวิตอ่ะ
ในชีวิตเราเป็นเป็น partner เราเป็นพี่น้องกัน
<laughs> ครับผม
จะมีโอกาสข้าม partner ไหมคะ
ไว้เป็นแบบว่า
partner ชุบแป้งทอด
เออ
ถ้าพูดอย่างนี้พี่จะเข้าครัวเอแคร์นะพี่แค่ใส่เสื้อเบอร์ห้าหกนะ
โอ้โห
อืม อ่ะยังไงป๊อปกับป๊อปกับแป๋วยังไง
ฮะ
ครับผม
ยังไงจะฮะ
เออที่เขาถามไงว่าใส่เสื้อเบอร์ห้าหก
อ่า
อ๋อครับผม
เออเป็นยังไงแล้วก็แค่มาถามเราไง
ดีดีครับผมเลขสวยเลย
เลขสวย
ได้
ใช่ฮะ
แล้วหวยออกด้วยงวดนั้น
อ๋อใช่เออใช่ใช่ใช่
ใช่
อ่ะพี่เติ้ลขออนุญาตถามถึงที่ เจอเหตุการณ์คนตาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเล่าได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆเหมือนตอนนั้นนะครับเราก็เหมือนแบบกำลังนั่งรถตู้กลับคอนโดใช่ครับแล้วก็แบบรถตู้คือกำลังจะจอดกำลังจะจอดที่ตรงแบบด้านหน้าแหละอ่ะแล้วก็เหมือนแบบ อันเนี้ยเราก็ไม่ได้มองชัวร์ๆแต่ว่าคือเหมือนเขาก็เดินแบบตัดหน้ารถตู้ไปแล้วเหมือนเขาก็ เหมือนถือกล้องรอเราแบบลงจากรถเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเขาก็เหมือนแบบหลังจากนั้นก็เหมือนไปนั่งใต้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 คอนโดแหละครับแล้วก็เหมือนเหมือนก็ feel น่าจะแบบกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าว่าแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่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 รถตู้ก็บอกว่าแบบเออเหมือนมันจะใช่นะอะไร
คือเขามารออยู่แล้วเหรอ
เหมือนจะครับนั่นก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
แปลว่าเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ที่นี่
ว่า อืมอันนี้ต้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขารู้อยู่แล้วหรือว่าเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันก็ก็ไม่ก็ยังไม่ชัวร์เลยครับ
เคยเจอเขามาก่อนไหมคะ
เต้นน่ะไม่ได้มองหน้าเขาชัดๆใช่ครับแบบไม่ไม่พยายามไม่มองพยายามแบบเหมือนแบบก็ไม่ได้พยายามจะไปสบตาเขาว่าว่าเออเราอะไรนะอะไรเงี้ย อืม
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ยังเจอเขาไหม
ไม่ไม่เจอแล้วหลังจากเหตุการณ์ก็
ไม่ไม่เจอ
ใช่ไม่ไม่เจอเลยหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็เราก็พยายามลงมาเราก็เช็คตลอดว่าแบบเออมีมีใครไหมหรือว่ามีใครรู้จักเราไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เจอเลยหลังจากนั้น
เรื่องที่ห่วงที่สุดอะ กับเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่เราห่วงที่สุดคืออะไร
จริงๆก็เอ่อ <coughs> คือเราก็ไม่อยากให้แบบว่าแบบมีพี่ๆคนไหนแบบตามเราไปถึงคอนโดอยู่แล้วเราก็แบบเราก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวด้วยเพราะว่าเวลางานพวกเราสองคนก็เต็มที่จริงๆแบบเวลาเราออกไปไหนแบบเจอแฟนพี่ๆแฟนคลับอย่างเงี้ยเราก็เราก็แบบทักทายทุกคนอยู่แล้วเราก็แบบเหตุการณ์นี้เราก็ไม่จริงๆเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลยเพราะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยจริงๆรวมถึงทุกคนนั่นแหละใช่ครับแล้วก็ก็อยากให้แบบ ให้ให้ให้แบบ support กันจริงๆก็ตามงานอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
เคยเคยเจอไหมคะเหตุการณ์แบบนี้
ไม่เคยครับอ๋อหมายถึงอ๋อเจอเรื่องพี่เติ้ลเนี่ยแหละครับ หมายถึง
เอาใหม่หมายถึงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
เออแบบคนตามคน
เจอ
เคยไม่ใช่เธอ
ตาม
อ๋อหมายถึงแบบผมเคยโดนตามไหมเงี้ยเหรอครับ
เหตุการณ์ เออ หรือเราไม่รู้ตัว
อาจจะไม่รู้ตัว
ผมอาจจะไม่รู้ตัว
ตอนนี้จะตามอยู่ข้าง
ตอนเนี้ย
<laughs> เป็นผมแล้วแหละผมตามผมตาม
ๆเออ
คือ
นอกจากเพื่อนแล้วเป็นซาแซงด้วย
แปลว่า แปลว่าจริงๆเฟิร์สเป็นคนแบบช่างสังเกตอะไรไหมอะ
<laughs>
ไม่นะ
อาจจะยัง
อาจจะบางที
หมายถึงว่าพอมีพี่เติ้ลคอยดูแลเราก็เลยไม่ได้สนใจ
อ่ะ เอาไม่งั้นไม่งั้นเฟิร์สอธิบายบางทีของเฟิร์สคือยังไง
อาจจะแบบว่าสมมติถ้าแบบมีคนมองแบบจ้องเราจริงๆเราถึงจะรู้สึกเงี้ยครับถ้าแบบถ้าเขาเนียนเราก็เราก็ไม่เห็น
อ่า ก็คือปกติก็คือ ไม่เจอ
ไม่ยังผมยังไม่เคยเจอ
มีอะไรจะฝากบอกเขาไหมว่าเออถ้าเขาชื่นชอบเราจริงก็
ครับผมก็จริงๆถ้าชื่นชอบเราจริงๆชื่นชอบเติ้ลจริงๆชื่นชอบน้องจริงๆก็มาเจอกันที่งานติดตามกันที่งานดีกว่าแบบมาทักทายกันได้ไงเราก็แบบ เราจะแบบพยายามมองหาทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
อ่า โอเคนะคะ
โอเคอ่ะปิดท้ายอยากฟังเติ้ลลองสักหนึ่งท่อน
ครับผม
ลองได้สักหนึ่งท่อน
เพลงเพลงเพลงเติ้ลใช่ไหมครับ
ครับ
ว้าว ว่า
ไป
ไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
ว้าว
นี่เขาขอรัดได้นะครับไม่เคย
อ้าว ไหนบอกว่าไหนบอกไม่เคยฟังอ่ะ
เขาเคยฟังแค่ท่อนฮุกในในซีรีส์แค่นั้นเลย
ไปฟังแค่ท่อนฮุกเนี่ยแหละ ใช่แต่ว่าฟังหลายรอบแล้ว
เพลงตัวเองจำได้แบบนี้ไหม
เพลงไหนนะ
เพลงของตัวเองอะจำ
<laughs>
ผมจำเนื้อได้ทั้งเพลง
เนื้อได้แบบนี้ไหม
อ่า
ครับเพลงตัวเอง
โอเคค่ะขอบคุณ
อินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม